หมอปลาพร้อมทนายไพศาลคุยกับญาติขอดูพินัยกรรมที่ทางวัดแก้วไพฑูรย์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้ากรณีพิพาทระหว่างชาวบ้านกับวัดแก้วไพฑูรย์ที่มีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของปมที่ดินในซอยชุมชนพรประภาราวสามไร่เศษเขตบางขุนเทียนยังไม่สิ้นสุด กรณีพิพาทวัดชาวบ้านยังไม่จบหลังทายาทตัวจริงตรวจขอพิสูจน์ พื้นที่เจ้าของที่ดินดังกล่าวเจ้าของเดิมคือนายประยงกับนางประภากันใสทั้งคู่เสียชีวิตมานานกว่าสิบปีแล้วแต่ยังไม่ได้ทำพินัยกรรมยกผืนดินที่นี้ให้กับวัดแก้วไพฑูรย์ เพื่อให้เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ ขึ้นอยู่กับสำนักงานพระพุทธศาสนาที่ผ่านมามากกว่า สามสิบ ปีพื้นที่ดังกล่าวยังไม่เป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ จนเหตุการณ์ล่าสุดชาวบ้านรวมตัวกัน สิบเอ็ด หลังคาเรือนออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกทางวัดไล่ที่และเตรียมหาผู้เช่ารายใหม่ มาติดต่อหาซื้อที่ดินผืนเดิมโดยก่อนหน้านี้ได้อ้างว่าชาวบ้านได้ทำผิดสัญญาตามที่ศาลแพ่งธนบุรีออกคำสั่งให้ยุติข้อพิพาทโดยการให้ชาวบ้าน สิบเอ็ด หลังคาเรือนมาทำสัญญาเช่าต่อพื้นที่ทางวัดในกรณีฐานะเจ้าของที่ดินแต่ภายหลังชาวบ้านไม่มาทำตามสัญญาเนื่องจากทางวัดยังไม่ได้ทำพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ธรณีสงฆ์ วัดจึงใช้ข้อช่องว่างตรงนี้ในการไล่ที่ชาวบ้านเรื่องนี้ชาวบ้านต้องขอให้ทายาทตัวจริงของนายประยงและนางประภาปรากฏตัวที่ยืนยันว่าทั้งคู่มีเจตนารมณ์ที่จะยกผืนดินที่นี้ให้กับทางวัดเพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่อาศัย ไม่ใช่ให้ชาวบ้านย้ายออกเพื่อที่จะนำที่ดินผืนนี้ไปทำเป็นสาธารณประโยชน์ทางอื่น
อยากช่วยจริงๆหรือมีนัยยะอะไรแฝงไหมอะ
ก็คิดเอาเองนะครับผมบอกแล้วถ้าคนมันเก่งจริงอ่ะทางนู้นอ่ะเขาต้องติดต่อไปเองไม่ใช่เราเสนอตัวหรือว่าเราเสือกอย่าเอา อย่าเอาคำว่าทนายของคุณให้มันเสียเกียรติเลย
อืม
เพราะอาชีพคุณมันมีเกียรติอยู่แล้วบอกแล้วถ้าคนมันเก่งอ่ะมันอยู่ตรงไหนคนก็ติดต่อไปเองได้แต่อันเนี้ย
อืม
มันเหมือนอะไรอ่ะก็ฝากให้คิดเอาเอง
ครับ
และที่สำคัญนะ คือคดีเนี้ยเคสเนี้ยมันเป็นเรื่องแปลกๆที่ตั้งนานแล้วยังไม่ไปตกเป็นที่ของธรณีสงฆ์มันไปติดไปขัดอะไรอันนี้ไม่รู้นะ
ครับ
แล้วสุดท้ายนะชาวบ้านก็มีการเซ็นไปแล้วก็โดนการการขับไล่แต่ผมได้คุยกับทายาทเขาทุกคนแล้วอยากจะฝากสังคมว่าทายาททุกคนเขาไม่ได้ต้องการเอาที่แปลงนี้มาครอบครองเองแต่เขาอยากให้ที่แปลงนี้ ให้ไปตามเจตนารมณ์ของคนตายที่ให้ไว้
อืม
คือให้คนเดือดร้อนมาอยู่
อืม
นะฮะไม่ใช่ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแสวงหาซึ่งผลประโยชน์
อืม
ค่ะส่วนเรื่องที่ชาวบ้านเขาอยากจะให้เราไปขอขมาเนี่ย
ไม่ว่างแมวที่บ้านกับหมาที่บ้านคลอดลูกแล้วต้องหาเห็บหมา
ค่ะ
นะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ได้คุยกับทายาททายาทก็โดน เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่านะโดนโดนต่อว่าโดนด่ามาหลายครั้งเหมือนกันนะทายาทเจ้าของอ่ะ ยังโดนด่ามาเลย เข้าใจไหม
อืม
แล้วพอเราพูดแรงๆมั่งรับกันไม่ได้
อืม
อ่ะด่ามาก็ด่ากลับมันไม่ได้ไปเสียหายอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ใช้หยาบคายเนี่ย
อืม
ก็บอกแล้วคุยกับโจรก็คุยอีกอย่าง
อืม
คุยกับพระก็คุยอีกอย่างแต่ถ้าคุย พระในคราบโจรเราก็ต้องคุยอีกอย่าง
อืม
การคุยกับคนเนี่ยมันต้องคุยหลายๆอย่างไม่ใช่หมอปลามึงหยาบคาย อ้าวถ้าคุยกับคนดีเราจะหยาบทำไมล่ะ
อืม
จริงไหมอะ
อืม
เราไม่ได้หยาบคาย แต่เราพูดความจริงเสือกรับกันไม่ได้
อืม
ก็ก็ดีมาช่วยกันพิสูจน์นะฮะมาช่วยชาวบ้านกันดีกว่าก็ยินดีครับ
อืม
ยินดีนะเพราะว่า
ไม่ไม่คือผมอยากให้มาช่วยชาวบ้านไม่ใช่มาหิวแสง นะคือถ้ามาหิวแสงเหมือนว่าช่วงนี้ตัวเองไม่ค่อยมีแสงและอยากจะออกแสงมั่งเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ แล้วพอถามแล้วก็พูดอ้าวอ้าวมึงอึ้งผมว่ามันไม่ใช่ นะคือคนเขาเดือดร้อนนะผมผมอยากจะฝากถึงพวก ทนายหรือทนายทุกคนนะ ถ้าคนก็เดือดร้อนอ่ะเขาจะ inbox หรือเขาจะโทรไปปรึกษาเราเอง
ครับ
เราอ่ะมีศักดิ์ศรีนะเป็นทนายเราไม่ต้องเสือกไปโทรหาเขาหรอกว่าเฮ้ยจะให้ผมว่าฟาร์มให้ไหมผมว่ามันไม่ใช่นะเพราะคำว่าทนายมันมีเกียรติอยู่แล้ว
อืม อืม
อย่าเอาเกียรติของคุณน่ะ หิวแสงเกินเลยต้องโทรไปหาอีกฝั่งหนึ่งเพราะอยากจะมีแสงผมมองว่า
อืม
เฮ้ยคุณทำกันขนาดนี้เหรอ
อืม
บอกแล้วถ้าคุณเก่ง
อืม
คุณช่วยเหลือคนเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนอ่ะเขา inbox ก็ชาวบ้านเขาเขาฉลาดเขาเล่นโทรศัพท์เขา
อืม
inbox เขาโทรศัพท์ไปหาเราเอง
อืม
เราไม่ต้องเสือก
อืม
โทรไปหาชาวบ้าน เฮ้ยเห็นหมอปลาทนายไพศาลเห็นทนายหลายคนอยู่ฝั่งเนี้ยอยากจะมีแสงฝั่งตรงข้ามกับหมอปลาผมว่าอันเนี้ย ให้สังคมตัดสินเองว่าเฮ้ยสรุปคุณเก่งหรือคุณหิวแสง มันแปลกไหมอะ
คุณนิพนธ์นะครับ ซึ่งเป็นทายาทสายตรงนะครับ เป็นหลานลุงนะครับ ก็คือ
อืม
เอ่อคุณประยงกันใสนะฮะ นับจากนี้ก็คืออยากทางทายาทเนี่ยแสดงเจตนานะฮะว่าที่ดินแปลงเนี้ยทางคุณลุงเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อให้ชาวบ้านนะฮะได้อยู่กินได้พักอาศัย เชื่อว่าไม่อยากให้ขับไล่นะฮะเพราะว่าเขาอยากให้วัดเนี่ยทำเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเขาแจ้งความประสงค์กับผมมาอย่างนี้นะทีนี้เราก็จะช่วยกันนะครับหาข้อยุตินะครับ โดยทำที่แปลงเนี้ยให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้สำเร็จนะครับ ตามเจตนารมณ์ของเจ้ามรดกที่ทำพินัยกรรมนะครับ
ครับท่านทนายไพศาลหมอปลาครับเรื่องนี้เห็นว่ามีทนายอีกฝ่ายหนึ่ง